พลอยลี่โทรมา
ฮัลโหลแอนนี่
พลอยลี่กลับมาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะคิดถึงจังเลยรู้ไหม
Miss you จังเลย ฉันซื้อกระเป๋ากันดาวิต้า from America มาฝากเธอด้วยนะ
เฮ้ยจริงป่ะพลอยลี่ thank you very much so much นะจ๊ะพลอยลี่เพื่อน love
ว่าแต่เราจะมาเจอกันที่ไหนดีอะแอนนี่ จะเป็นสยามพารากอนไหมหรือ ซี ดี ซี Crystal เธอว่ายังไงอะ
ไม่เอาอ่ะมาเจอกันที่บ้านป้าอบสวนขนุนที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆไง มาเถอะนะพลอยลี่
จะดีเหรอแอนนี่ แต่ก็เอาเหอะ เจอกันที่นั่นก็ได้
โอเคจ้ะพลอยลี่เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะแค่นี้แหละบ๊ายบาย เฮ้ยไปเตรียมตัวต้อนรับพลอยลี่ดีกว่าตื่นเต้นจัง
เฮ้ยแอนนี่
เฮ้ยพลอยลี่
คิดถึงจังเลยอะ
ป้าพลอยลี่ทำไมเหนื่อยๆเราไปนั่งเมากันดีกว่าไป
อ่ะแอนนี่ นี่กระเป๋ากันดาวิต้า from America ของเธอ เห็นเธอชอบอะไรไทยๆไม่ใช่เหรอ ฉันเลยซื้อกระเป๋าใบเนี้ยมาฝาก เห็นแล้วคิดถึงเธอจังเลยอะ
เฮ้ยขอบใจมากนะจ๊ะพลอยลี่แต่พลอยลี่รู้หรือเปล่าว่ากระเป๋าแบรนด์การดาวิต้าเนี่ยนะเขาผลิตที่ไทยแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศแถมอัพราคาแพงหูฉีกเลยจ้า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงสิ
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่ากระเป๋ากันดาวิต้าเนี่ยเป็นแบรนด์ของไทย ว่าไปก็ดูดีไม่แพ้แบรนด์ดังๆต่างประเทศเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแหละพลอยลี่ก็เพราะว่าตอนนี้นะสินค้ามีคุณภาพจนเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศแล้วแหละเธอรู้ไหม
เดิมทีของใช้จากต่างประเทศจะมีคุณภาพดี คนไทยจึงนิยมใช้กัน ต่อมาเริ่มติดเป็นค่านิยม เพราะของใช้จากต่างประเทศมีราคาสูง ทำให้คนที่ใช้ดูดีมีหน้ามีตาในสังคม เป็นการแสดงฐานะของผู้ใช้ ซึ่งของต่างประเทศไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป ของไทยอาจดีกว่า แต่คนไทยไม่ส่งเสริมของไทย ปัจจุบันจึงต้องมีการรณรงค์เรื่องคนไทยใช้ของไทยให้มากขึ้น การนิยมของจากต่างประเทศเป็นการหลอกตัวเองและเป็นการหลอกระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ทั้งๆที่รู้อยู่แล้ว ผู้ซื้อพยายามใช้สินค้าที่เป็นชื่อต่างประเทศ ผู้ผลิตก็เลยตั้งชื่อเป็นต่างประเทศ แม้ว่าจะทำในไทยเพียงเพื่อให้รู้สึกว่าเป็นของนอก ในขณะที่สินค้าบางอย่างผลิตในไทยแล้วส่งไปขายต่างประเทศ คนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ซื้อของไทยกลับเข้ามาอีก แต่ซื้อในราคาที่สูงกว่า เหมือนการหลอกตัวเองไม่ยอมรับความจริงว่าของไทยบางประเภทก็ได้มาตรฐานและดีจนต่างประเทศยอมรับ เช่น เครื่องหนัง เครื่องจักสาน เสื้อผ้า เฟอร์นิเจอร์ไม้
ใช้ของไทย อุดหนุนของไทย ส่งเสริมของไทย ก้าวไกลสู่สากล
ใช้ของไทย
อุดหนุนของไทย พอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
พอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เห็นกระเป๋าใบนี้แล้วคิดถึงเธอจังเลยอ่ะ เห็นเธอใช้ชอบของไทยใช้ติดไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมึงหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่ง action ดูดิ